ซอเอียเถาบัวเมียนมอต่อยส๋วโอ๋อีหน่อยเยโทรประชาสัมพันธ์เชิญชวนบัวเมียนมอต่อยมึงจ๋วว่างานมหกรรมยิวเมียนโลกเยี่ยมพญาำเต๋ออีฮางนุบเจ้าเยี่ยมพญาำกวานพญาำตองรวยตองล่างนิดอวมนิดอ่ในเห็ดย่างแบบต้มย่างออกตุเตมสเตไปออกก้านในเห็ดต้มย่างไปหรอก็เป็นคอยอย่าเป็นทะเลอย่าออกก็เป็นได้อย่าเป็นว่าทั้งจากแม่น้ำเนาะตีกองสุ่มๆไป เต่็จท่ตุงละคู่อ่ะวันที่สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดบัวหอยอ่ะหมัวทีตุงละคู่มินเจ้าเอี่ยมกวนพยาวโอไม้กิจกรรมเสียงหยงโอไมคหนัวประกวดที่ดาอิวเมียนมาประกวดร้องเพลงเป่ารุ้งมาเชนจุงเป่าอีจ่าจุงโรทไห่รุองมาเสียงหยุงเนี้ยมีมต่อยตุงละคู่สุกับเจี้ยวกับเจ้าต่อยสุมินเจ้าน้ำตองน่ะ มึงแกงโซเจียอ๋อเยี่ยมควาาพะเยาหน่ะหนุ่มแกงโซเจียมหากรรมอีเวนต์โลกมึงแกงโซเจียอีหางเป็นตาวจุนเป็นตาวจุนอ๋อในอีหางหนุ่โจตะนะโซตะกะยาวกะจุยเจอ๊ยดหรอหวยฮัเติเยสสิงก้องว่ากระจุยกระยาวเยี่ยมอ่างเยี่ยมหวังหนุ่มว่าก้องอนุวัฒน์ชลาเยี่ยมปัดเปียะมีมอเปียะเป็นสังเกตการเจี๊ยดเนี้ยออปัดหนุ่มโซตาะม่อ่าระบบการจัดการนะมาเจนิวัยเห็นระบบการจัดกาล้องเตจโลวางแผนขั้นตอนอ่อ ขั้นตอนการจัดงานมันนี่มานเสียค้างเสียค้างเสียค้างย้อนี้ออกมากระบวนการการจัดการหลงเอ่อบอบหมายกงปุ่นเต้าเตาเตาจีบกงแต่โอนหรือว่าลมจวดกับที่ดหัวโซนแต่ส่วนในวัวโซตัวอย่างตีกันละเพื่อเป็นทีมงานคุณภาพอีกทีมหนึ่งตรงเยื่อตูปวดตู้หมังเอ่ยเสีเปียสังเกตการทำสุนนะแถวจหอนหรือว่าประชุมระหายเยี่ยมไปเยี่ยมสังเกตการทำสุนนะการบริหารจัดการนัวโซนนะมาดีเจโล มะกรูดไม้แปลงชี้แจงตู้เสงหงหน้าหน่อเขาโจโจโกงด้วยความโปร่งใสนะแกนแกนนี่่วาให้โปร่งใสตรวจสอบได้ชี้แจงได้หน้าเบอร์โจโปรบอร์เนียปุ่นออกโปรบอร์เนียปุ่นโจโกงหน้าเบอร์โจห้างหน้าโจโจเรียมีหน้าตูเบอร์โจเต้าตู้ท่าฟ่นเบอร์โจหนุ่มโกงหน้าเบอร์โจห้าไหน้าหน้าเจนะหน้าโจหน้าจู่นอกมาออกเบืมันจะก็เมียนไหนให้ยนุ่มเบอร์เต้ามตู้หนิมเจนว่าเบอร์เป็นหนุ่งเมียนออก มันดูนี่ปว่นี่เปลีสังเกตการช้ำดูนะปอนองบเจว่าชี้แจงก้องแต่ก่อนแปลงตัวเงยเวรลงติงอ่ะขนาดบุญเหมนตัวละขั้วมีเงาประหกรรมอีเวนโลกเอียมกวันพะเยาพะยาวเตะตุ้งพวงต็มีตรงละขั้วมีปวงต่อยนสิบหกสิบ1จ็ดสิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้ารอยหกสิบเจมีปวงต่อยโอมียา